เก็บไข่ไก่ เก็บไข่ไก่ น้องไก่ น้องไก่ น้องไก่กี่ตัว มีจักโต หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ประมาณ 15 ตัว เก็บไข่ เก็บไข่ นี่ไข่ ไข่ไก่ ขอเก็บไข่แหน่เด้อ ขอเก็บไข่ไปเด้อ เก็บไข่ก่อน ไข่คือหลายแท้วะ คือไข่หลายแท้วะ จึ๊บ ได้กี่ฟอง สอง สี่ หก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ฟอง อ๋อ ไข่ได้หลายอยู่เว้ย 16 ตัว ไข่ได้ 11 ฟอง พออยู่พอกิน เหลือกินก็ขายเนาะ เหลือกินก็ขาย เด็กๆ ขายหลายๆ เด้อ ให้ได้ขายหลายๆ ใจบ่ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ไปแล้ว ขอบใจหลายๆ ที่ไข่ให้กิน บ่มีหยังมาให้กินดอก จึ๊บ จึ๊บ อยากออกกล้องบ่ อยากออกกล้องบ่ ใส ผู้ใดผู้งาม ผู้ใดผู้งามยกมือขึ้น ผู้ใดไข่เก่ง ผู้ใดไข่หน่วยงาม ใส เบิ่งกันน่ะ นั่นน่ะ ผู้ใดผู้งามกว่าหมู่ ผู้ใดผู้งามกว่าหมู่ ผู้ใดไข่ดีกว่าหมู่ เดี๋ยวแนวมาให้กินเด้อ เดี๋ยวเอาผักมาให้กินเด้อ ไป อยู่ในห้องนี่ล่ะ ออกมาเด้อ มาไม่ได้นะจ๊ะ ไข่วันละ 11 ฟอง 12 ฟอง 2 วันได้แผง ก็โอเค